สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
เสี่ยปุ๊ชวนชิมบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับ
วันนี้
บ่วางครับ <coughs> เดือนที่แล้วบ่วาง
วางเลยจักมือบ่
บ่เลยบ่วางเลยลูกมา เพิ่งได้เฮ็ดครับมื้อนี้
ได้ยังมาฝากนะครับ
ได้ จิโปม
ผม
ตั๊กแตน แล้วก็ ต้มเครื่องในงัวครับ แจ่วผม
แล้วก็มีสมครับสมปิ้ง
สมปิ้ง ต้มบ่ปิ้งก็มีครับ
เว้ย
เดี๋ยวบ่าวปันสิ กัดพริกให้เบิ่งครับ มาบ่เบาหลายยายห่างครับมื้อนี้ จัดบ่บ่าวปัน
อะไรของเขา
บ่าวปันหิวแล้วซั่นครับ ใส่ลองปากน้ำแบบ แซ่บๆ
สมงัวครับ สมแบะ
บ่าวปันเฮ็ดดีเว้ย ผมดีแจ่วบ่าวปัน
ใจดีเนาะ
อิดโปมครับ
แบบ
เริ่มเอาอาวุธให้บ่าวปันครับ
แบบขนาด
ต้มจุกแก้วครับพี่น้อง เปื่อยพอดี เป็นไงครับสม
ยังผสมครับอันใดแต่ได้อยู่ครับ น่ะ
ครับ
ตัวบะปันลิ้นไปแล้วครับ นี่ครับตีนงัว
ตั๊กแตนทอดครับ
ลงรถไฟมากอะหาแนวกินเลยเนาะ
ลงรถไฟตรงไปที่ร้าน
ลาบ
ลาบร้านขายเนื้อครับ
เด็ดป่ะ ต้มส้มจุแจ่วขมครับ คือ
สูตรบ้านเบ้าปัน เห็นแล้วหมองแสบตีนง่วงนี่นะ
มักคักครับ เป็นโฟม ชาวบ้านบ่ค่อยมีอะ
ชาวบ้านหลายหลายญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจน
ตั๊กแตน
ปากน้ำครับพี่น้อง นั่นนะแน่นๆ
เหนียว
เหนียว
เหนียวเหนียวพร้อม ได้ปะครับ ได้ปะยำได้
ยำพวกเขาเอ้ย